คลิปนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการ Flash BIOS Mainboard ASUS P8H61-M LE USB 3 นะครับ มาถึงก็เข้า Google ก่อนเลย แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า P8H61-M LE USB 3 แล้วก็ Enter ครับ จากนั้นก็จะเจอผลการค้นหามากมายให้เข้าสู่เว็บไซต์ของ asus.com เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ไปที่ Driver และเครื่องมือ เลือกไปที่ BIOS and Firmware กดแสดงทั้งหมดเพื่อดูว่ามีรุ่นไหนมั่ง เวอร์ชันไหนมั่งนะครับ ก็เลือกได้เลยครับ ผมก็เลือกตัวล่าสุดกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเจอ P8H61-M LE ASUS USB 3 4601 คลิกขวาครับ เลือก Cut เพื่อจะนำไฟล์นี้เข้าสู่ USB Flash Drive ของเรา ก็คือของผมเป็นตัว HP นะครับ ตัวนี้ HP V 115W คลิกขวาเลือก Paste ก็คือวางลงไป พอวางเสร็จแล้ว เราก็ต้องแตกไฟล์นะครับ วางบนหน้า root ของ USB Flash Drive นะครับ แตกไฟล์โดยการคลิกขวา แยกไฟล์ลงที่นี่ ใครยังไม่ได้โหลด WinRAR ก็ต้องไปโหลดมาติดตั้งก่อนนะครับ ถึงจะแตกไฟล์ได้ จากนั้นก็ได้ไฟล์ P8H61-M LE ASUS USB 3 เวอร์ชัน 4601.ROM มา อย่าลืม Save and Remove นะครับ ก่อนที่จะดึง Flash Drive ออกจากคอมพิวเตอร์ของคุณ ต่อไปก็ไปเข้าสู่ขั้นตอนการ Flash BIOS Mainboard กันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนำ Flash Drive ที่เราได้ใส่ข้อมูลไว้แล้ว เพื่อจะแฟลชเสียบเข้ากับตัวเมนบอร์ดครับ แบบนี้ชึบเสียบให้แน่นๆหน่อย ต่อจากนั้นเปิดเครื่องครับ เพื่อเข้าสู่การ Flash BIOS อย่าลืมกด delete รัวๆ เพื่อเข้าสู่หน้า BIOS ครับ เข้ามาแล้ว เราต้องเข้าไปที่ Advanced Mode โดยการกด ESC กดคีย์บอร์ดลงมา 2 ที เข้า Advanced Mode Enter พอเข้าสู่ Advanced Mode แล้วนั้นก็ไปที่ฟังก์ชัน Tool โดยการกดคีย์บอร์ดขวา 2 3 4 5 ครั้ง แล้วก็เข้าสู่ ASUS Easy Flash 2 Utility กด Enter จากนั้นก็จะเห็นไฟล์บน Flash Drive USB ของเรานะครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะแฟลชไฟล์ ROM นี้ก็คือ P8H61-MLE ASUS USB 3 เวอร์ชัน 4601.ROM กด Enter ครับ คุณต้องการที่จะอ่านไฟล์นี้ใช่ไหม ใช่เลย โอเค ก็กด Enter ครับ การอัปเดตเสร็จสิ้นแล้ว ไวมาก ระบบจะทำการรีเซ็ตก็กด Enter ครับ พอรีเซ็ตเครื่องขึ้นมาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้กด F1 BIOS ก็เป็นเวอร์ชัน4601 นะครับ การแฟลช BIOS ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ